ถ่ายใหม่นะคะ กล้วยขี้ช้างนะคะ อันนี้ต้นค่ะ ลักษณะต้น กล้วยขี้ช้าง นะคะ กล่องสวนดูหน้าก่อนจบคลิป สวนสนามเทเขตจังหวัดฉะเชิงเทรานะคะ ดูต้นขี้ช้าง นี่พันธุ์หน่อเขาเป็นแบบนี้นะคะ ค่ะ กล้วยขี้ช้างนะคะ สองกอนี้เหมือนกันนะคะ พันธุ์เดียวกันนี่ค่ะ นี่แก่แล้วนะคะ เราจะตัดแล้วเดี๋ยวนกจะเอาไปกินก่อน กล้วยขี้ช้าง กล้วยไทยนะคะ ขี้ช้างทางภาคใต้อร่อยค่ะ ลูกพอดีคำ ลูกละคำพอดีค่ะ น่ารักตุมุตุมิ ใครต้องการหน่อสนใจทักได้นะคะ มีเยอะอยู่นะคะ อันนี้ขยายไว้เยอะอยู่ พอแบ่งได้ค่ะ นี่ค่ะ ประมาณนี้นะคะ สวนสนามชัยเขตฉะเชิงเทรา กล้วยขี้ช้างเป็นกล้วยไทยนะคะ กล้วยทางแถบภาคใต้ ประมาณนี้ประมาณนี้นะคะ ค่ะให้ดูให้ชม กล้วยช้างเป็นกล้วยที่มีปลีนะคะ กล้วยบางสายพันธุ์ก็ไม่มีปลีแต่บอกว่ากล้วยขี้ช้างนี่มีปลีค่ะ ให้จำง่ายนิดหนึ่งมีปลีนะคะ นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย สวนสนามชัยเขตจังหวัดฉะเชิงเทรา กล้วยขี้ช้างนะคะ กล้วยไทยค่ะ ไทยแลนด์ค่ะ